ครับ สวัสดีครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะไปปลูกสตรอเบอรี่ ดูต้นสตรอเบอรี่ผมหน่อย อันนี้นะครับต้นสตรอเบอรี่นะครับผมซื้อมา สองสาม อาทิตย์แล้วนะครับ ก็จะเดือนแล้วล่ะ และทีนี้เอามาหลบร่ม มันไม่ชอบที่ร่มนะครับ เพราะว่าใบเสียแล้วก็เริ่มเน่าแล้ว แต่ก็ยังแข็งแรงอยู่ดูดูโคนยังแข็งแรงอยู่นะครับ ก็เดี๋ยวจะย้ายกระถางมันเลย ทีนี้ผมก็ไปได้กระถางมา ได้กระถางมาที่สนามหลวงสอง อันนี้เห็นรูนี้ไหมครับ เห็นไหม รูข้างใน อันนี้ผมตัดเพิ่มเองนะครับ ตอนแรกมันไม่ได้เป็นแบบนี้ ผมอาจจะซื้อดีหน่อยแต่ว่า ไว้แต่งบ้านด้วยก็จะได้ดูนานๆได้กินด้วยได้สวยด้วยนะครับอ่าอันนี้ผมก็เอาคัตเตอร์นะครับ แต่งให้รูมันใหญ่เพิ่มเพราะว่าจะปลูกสตรอเบอรี่สตรอเบอรี่เป็นไม้ที่ปลูกไม่ได้เหมือนปลูกต้นไม้กระถางอื่นๆนะครับ เพราะว่าเขาต้องดินโป่งแล้วก็แดดแรงอากาศต้องโปร่งโปร่งนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นฐานนะครับ ต้องเปิดรูทิ้งไว้นะครับ ฐานมันถ้าไม่เปิดไว้มันก็เปิดไว้ก็มีน้ำขังอยู่แล้วพอสมควรนะครับ ถ้าเราไม่เปิดเลยเนี่ยมันไม่มีอากาศเข้าสตรอเบอรี่ก็จะเน่าตายนะครับ เพราะไม่ชอบแฉะเลยสตรอเบอรี่ไม่ได้เลย ก็มาขาตั้งนะครับ เป็นไม้ทุกอย่างนะครับที่เป็นไม้แนะนำให้ลงแล็กให้พ่นแล็กหรือว่าลงแล็กผมก็จะใช้แล็กเป็นแล็กสเปรย์อย่างนี้นะครับ ไปซื้อได้ตามร้านพวกไทยพัสดุอะไรเงี้ยครับมีขายก็บอกเขาว่าเอาแล็กกระป๋องแล็กสเปรย์พ่นก็ง่ายต่อการจัดเก็บเราด้วยครับพ่นหลายๆรอบนะให้มันหนาๆป้องกันน้ำซึมเข้าไปถ้าไม้อย่างนี้โดนน้ำเรียบร้อยครับแตกพังที่เราก็พ่นแล็กไปแล้วเราก็เอาไปใช้งานก็จะใช้งานได้งานได้นานแล้วก็สวยขึ้นด้วย เดี๋ยวเราพ่นแล็กกันครับ เดี๋ยวอันนี้จะพ่นแบบเน้นที่ตรงนี้นะ เพราะตรงนี้เป็นตัวที่ติดกับพื้นนะครับต้องพ่นหนาหน่อยเพราะว่ามันโดนน้ำเยอะ อย่างนี้เลย เราก็จะพ่นก่อน แล้วเราต้องการหนาๆเราก็พ่น เยอะๆหน่อย แล้วก็เน้นที่เข้าไปในร่องนี้นะครับร่อง ร่องตรงซี่ฟันมันเนี่ยเนี่ย เพราะตรงนี้มันเป็นข้อต่อมันใช่ไหม เวลามันโดนน้ำปุ๊บมันก็จะอมน้ำไว้ เพราะนั้นเราก็เน้น อันนี้ก็เดี๋ยวทิ้งไว้สักชั่วโมงหนึ่งแล้วก็มาพ่นซ้ำ คือต้องให้แห้งขาดไปเลย เดี๋ยวเราก็ไปพ่นจนเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนะครับ อันนี้สตรอเบอรี่ที่บอกครับมันจะมีใบตายเราก็เก็บเศษอย่างนี้ออกไปเลยพวกที่ใบเสียแล้วใบแห้งแล้วนะครับเวลาเก็บไม่ใช่ว่าดึงดึงออกอันนี้เราก็ค่อยๆดึงเก็บใบที่เสียเสียออกเพื่อความสวยงามแล้วก็ไม่ให้เป็นเชื้อราเพราะสตรอเบอรี่ไม่ถูกกับเชื้อราอยู่แล้วดึงดึงอย่างนี้เบาๆมันก็จะหลุดมาทั้งก้านแบบนี้ นี่ แล้วก็เก็บไป อันนี้ลูกไม่สมบูรณ์นะเพราะว่าปุ๋ยไม่พอแล้วก็ดินแบบเนี่ยราก รากขึ้นเต็มแล้ว รากขึ้นเต็มแล้วก็แสดงว่าเบียดเกินไปเราก็ต้องขยายแล้วด้วยส่วนหนึ่งอ่ะโอเคเดี๋ยวเราเคลียร์กัน ค่อยๆทำไป อย่างนี้เราก็กรรไกรตัด ออกเสีย เพราะว่ามันมีใบเลี้ยงอยู่เราจึงต้องตัดแล้วให้ใบมันเลี้ยงไปก่อนไม่เป็นไรถ้ามันแห้งแล้วเราค่อยไปตัดออกทีหลังก็ได้เราดึงทิ้งไปทีหลังก็ได้แต่ถ้าเราไม่รู้ว่ามันจะออกมาแบบไหนเงี้ยเหมือนออกใบอ่อนเราก็ต้องไว้ก่อนเพราะว่าถ้าถ้าเราไปตัดเลยมันก็เสียโอกาส ในการงอกเป็นยอดอ่อนอะไรเงี้ย ใบเลี้ยงต้น อันนี้มันจะเป็นไหลที่เขางอกขึ้นมาใหม่นี่ครับรากเพิ่งออก ตอนนี้ ก็มั่นใจได้ว่าต้นนี้รอดแน่นอนทีนี้ก็อยู่ที่ฝีมือผม <laughs> อันนี้เดี๋ยวก็เก็บนะครับพอสะอาดอย่าเพิ่งไปมองครึ่งนี้นะเอาครึ่งนี้มันก็จะสะอาดแบบนี้แล้วเราก็ฉีก ออกนะพยายามเหมือนเดิมอย่าให้ถุงแตกตุ้มแตกที่มันเป็นก้อนเดี๋ยวเราไปเคลียร์ออกนิดหน่อยตอนลงกระถางเดี๋ยวตอนลงกระถางจะเคลียร์ให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับเพื่อให้รากมันกางออกไม่ให้รากมันกดอยู่ นะโอเค เดี๋ยวไปสตรอเบอรี่ต้องการความโปร่งสูงโปร่งเย็นโล่งแต่ว่าต้องมีความชื้นแต่ไม่แฉะนะครับมันพิเศษกว่าไม้กระถางทั่วไปยังไงคือมันไม่เอาความชื้นสูงเลยแต่ต้องการน้ำเหมือนกันเพราะนั้นเราก็ใส่มะพร้าวไปเยอะๆนี่ ผมจะลอง ผมจะไม่เอาฟางรองเพราะว่าฟางจะให้ความชื้นสูงกว่าผมจะเอามะพร้าวรองที่ก้นเยอะมากนะครับ ถ้าแบ่ง คราวที่แล้วผมบอกว่าแบ่งสี่ส่วนอันนี้ก็จะแบ่งสามส่วนใส่มะพร้าวเลยรองพื้นเลยเนี่ยส่วนหนึ่งหรือใครเอาอย่างอื่นที่แทนมะพร้าวได้นะครับที่คล้ายๆกันได้ แล้วก็ใส่ดิน ดินก็ดินแบบเดิมแต่ว่าจะไม่ได้ใส่เยอะนะครับ อ่ะนี้แล้วผมก็จะผสมมะพร้าวลงไปอีก เราก็วัดก่อนปึ๊บ ครับนี่ เอาออก ประมาณ อ่ะประมาณนี้ครับก็แกะหัวมาปึ๊บ ทีนี้เราก็จะเอาเขี่ยรากเบาๆ อย่างนี้ครับ เขี่ยที่ก้น แต่จริงๆใครจะทำอีกวิธีหลายๆมันปลูกได้หลายวิธีนะครับก็ไม่เป็นไรก็แล้วแต่ อ่าทีนี้เราก็จะได้แบบนี้นะครับเมื่อเราเขี่ยรากเสร็จปุ๊บเราก็จะแบรากออกอย่างนี้มันจะไม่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 วางไปให้มันขดรากเข้าไปนะครับให้แบออกให้รากแบออกแบบนี้ ก็วางลงไปปุ๊บแล้วก็จัดทรงให้สวยทีนี้เราก็เอาดิน ดินผมทำไว้คลิปก่อนๆแล้วนะครับก็ไปย้อนดูได้นะครับมันเป็นอินทรีย์วัตถุสูงนะครับ ทีนี้เหมือนเดิมเราจะไม่ไม่ใส่จนเต็มก่อน ทีนี้ใครจะใส่ปุ๋ยก็ใส่ ปุ๊บทีนี้ที่ผมจะเอาฟางกบหน้านะครับทีนี้ถ้ามันเป็นกระถางเล็กเอาฟางมาเนี่ยมันไม่สวยเราก็ควรจะเอามะพร้าวสับหรือเราก็ดูว่าอะไรสวยอย่างเงี้ยผมก็มองมะพร้าวสับมันดูแล้วมันก็ไม่สวยอีกอ่ะทีนี้เดี๋ยวผมไปเอาแกบมาดู อ่ะลองเอาแกบปิดหน้า ถ้าใครเอาดีหน่อยก็หินภูเขาไฟหรือว่าเป็นดินญี่ปุ่นมันก็จะดูดีขึ้นครับแต่แพง จะตกแต่งให้เรียบร้อย ถ้าใครบอกว่าใช้แกบแล้วราขึ้นไม่ขึ้นนะครับผมทำมาหลายปีแล้วนะครับแล้วก็ใช้จุลินทรีย์รสประจำมันก็ไม่เห็นเป็นเชื้อราสักทีนะครับผมไม่ ผมทำกี่ทีกี่ทีก็ไม่เคยเป็นปัญหาเชื้อรานะครับถ้าใช้แกบอ่ะก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเราก็รดน้ำ อ่ะเดี๋ยวไปดูกันครับ ครับทุกครั้งรดน้ำนะครับต้องระวังเรื่องน้ำร้อนนะครับ อันนี้แล้วเราก็ ค่อยๆลด เริ่มจากล้างกระถางก่อน โชยน้ำอย่างเงี้ยครับ เสร็จแล้วเราก็เหมือนเดิมนะครับใส่ปุ๋ย บี หนึ่ง วิตามินนะครับเร่งราก อ่ะอันนี้ก็เสร็จแล้วนะครับอย่าลืมเวลาตั้งปุ๊บจับรูอย่าให้รูมันไปอยู่ตรงไม้มันจะมีขาไม้ต้องให้รูอยู่ตรงเว้าๆนะอย่าลืมน้ำจะได้ไหลสะดวกสะดวก เห็นไหม เนี่ย ไหล นี้เราก็รอให้เขาฟื้นตัว นะครับปกติก็อยู่อย่างนี้อยู่แล้ว อ่านี้ดูน้ำไหลอันนี้ดูที่ขาเห็นไหมน้ำไม่เกาะเพราะว่าเราพ่นแลกไว้แต่ถ้าเราไม่พ่นแลกไว้น้ำจะเกาะแล้วก็อมน้ำใช่ไหมขา ตัวรองนี้ก็จะเสียเร็ว แต่ตอนนี้คือน้ำไม่เกาะเลยเนี่ยเนี่ยเนี่ยไหลออกแล้วก็ไม่ไม่ซึมน้ำแนะนำให้ทำกันจะได้ของทนๆแล้วก็สวยๆไม่ได้หมุนรูออกมาข้างที่มันเป็นเว้าอย่างเงี้ยไปอยู่ตรงไม้มันก็จะอมที่ไม้มันก็ไม่ดีอันนี้พอหมุนออกมาปุ๊บน้ำก็ไหลทิ้งเลยนี่เป็นข้อดีต้องระวังด้วยนะครับอย่าลืม